เอาละฮะสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา อ่า สอนฟาร์มเงินยังไงให้ได้เร็วๆนะครับ แล้วก็ ฟาร์มพวกเหยื่อด้วยนะครับผม แล้วก็ฟาร์มเวลด้วยสามอย่างเลยนะครับ แต่ว่าคนละสูตรกันนะ โดยวันนี้ผมจะแจกสองสูตรนะครับผม อันนี้เป็นสูตรแรกนะครับ สูตรแรกจะเป็นสูตรทั่วไปเลยหาได้ในเน็ตเลย หลักๆคือมีเบ็ด magnet นะครับผม แล้วก็ขึ้นมาข้างบน จากนั้นก็ทำการตกปลาแค่นั้นเลย โดยสูตรนี้นะครับ จะได้ในส่วนของ เหยื่อกับเงินนะครับ ชั่วโมงละ หมื่นสี่อัพนะครับผม หมื่นสี่บวกบวก ขึ้นอยู่กับว่าตกเร็วได้กูตกเร็วขนาดไหนนะครับ ยิ่งตกเร็วยิ่งได้เยอะนะครับผม โดยโอกาสที่จะออกในส่วนของเหยื่อคุณภาพสูงเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ประมาณเกือบ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหยื่อเนี่ยเนี่ยมันดีนะครับ เป็นเหยื่อที่อ่ากล่องเหยื่อที่ดีที่สุดในเกมละ ซึ่งราคาขายของกล่องเหยื่อนี่จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ลองขายดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปยังสูตรต่อไปนะครับผม โอเคเรามาถึงเกาะต่อไปแล้วนะครับผม Lost List เกาะโคตรพ่อเนกประสงค์สำหรับผมเลย <coughs> ก็สำหรับเกาะนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผม อ่าสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรฟาร์มเงินกับฟาร์มเลเวลนะครับ ดังนั้นแล้วสูตรนี้เนี่ยผมเลยแนะนำอยู่สองสถานที่นะครับ คือ Ocean ก็คือในทะเลแหละ ทะเลตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็นทะเลแถวๆตรงนู้นนะครับ รอบๆนั้นก็ดีนะครับ หรือว่าข้างหน้านี้ก็ดีนะครับ ดีหมดเลย หรือจะไปตกข้างในก็ได้นะครับ ตกในบ่อ บ่อของ Lost List นะครับ มันจะมีปลาตัวนึงนะครับ ชื่อว่าอาราไพมานะครับ ตัวนี้ให้เงินค่อนข้างดีเลยสำหรับปลาแหล่นะครับผม ก็สำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่เน้นดวงนะครับ ว่าจะได้ กลายพันธุ์ปลากลายพันธุ์เป็น อาร์ จี บี เยอะขนาดไหนนะครับ และยิ่งได้ไซส์ใหญ่ด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ราคาขายก็จะสูงขึ้น โดยสูตรนี้เนี่ยผมทำเงินกับมันได้เฉลี่ยคือตั้งแต่ หมื่นเก้าพัน ขึ้นไปนะครับ ยาวจนถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับ ต่อชั่วโมงเนาะ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ สูตรนี้ ก็คลิปหลักๆก็ของวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเอ่อแนะนำสูตรตกปลายังไงดีเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้อ่าเน้นไปที่การฟาร์มเงินสักเท่าไหร่ครับ ผมเน้นแค่ตกแบบตามใจกับขึ้นเวลผมเฉยๆอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับ ก็ถ้าสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ สามารถแชร์หรือกดไลค์ให้ผมก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจหรือไม่ใครมีสูตรฟาร์มอะไรเด็ดๆนะครับฟาร์มปลาฟาร์มเงินฟาร์มเวลฟาร์มเหยื่ออะไรที่มันแบบดีๆอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผม